สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ล้วงหัวใจ พ่อม่ายลูกสอง ล้วงหัวใจบ๊วย เชษฐวุฒิ กับรักครั้งใหม่ จะแต่งงานมีลูกอีกมั้ย ตั้งแต่เลิกลากับอดีตภรรยาคงไว้เพียงสถานะพ่อของลูกเท่านั้น ก็ไม่เคยเห็นข่าวคราวเรื่องราวความรักของเขาอีกเลยสำหรับดาราหนุ่มกล้ามโต บ๊วย เชษฐวุฒิ ล่าสุดระหว่างที่เจ้าตัวได้อัปเดต เรื่องคนร้ายทุบร้านใหม่ ก็ได้ถูกพิธีกรบุ๋มปนัดดา อั๋นภูวนาถรายการแซะที่เชน 2561 ถามถึงเรื่องหัวใจได้คำตอบว่า เรื่องความรักนะครับ ผมตั้งโจทย์ไว้ว่า 1. ผมจะไม่แต่งงานใหม่ เพราะว่าผมแต่งงานแล้ว ผมไม่มีลูก เพราะว่าผมมีลูกแล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถดูแลเขาได้ หรือส่งเสียเขาได้ เพราะว่าผมมีครอบครัวที่ต้องดูแล พ่อแม่พี่น้อง ผมดูแลหมดเลย เพราะฉะนั้นใครที่เข้าหลักเกณฑ์อันนี้ผมโอเค แล้วก็ต้องน่ารัก นิสัยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่เข้าหลักเกณฑ์อันนี้ผมโอเค เราต้องค่อยๆหาค่อยๆดู แต่เพราะว่าเราทำหลายอย่าง เราจะไม่มีเวลาไปนั่งคิดเรื่องนี้หรอก ว่างก็ไปหาลูก เวลาออกกำลังกายก็ยังน้อยเลย บุ๋มปนัดดาบอกว่าถ้าหาก็ต้องรุ่นนี้แหละ รุ่นนี้เท่านั้นแล้ว เพราะว่าไข่ฝ่อแล้ว บ๊วย เชษฐวุฒิตอบพร้อมหัวเราะว่า ใช่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ